อยู่ครับอยู่ พี่น้องครับนี่ครับ ลองมาใส่ไว้เมื่อเช้าครับเป็นเหยื่อไส้เดือนครับ นะครับมัดขวดไว้ครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเดี๋ยวไปลุ้นครับ อ๋ออ๋อปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลครับพี่น้อง ลองมาใส่ดูเมื่อเช้านี้ครับ อยู่ครับ โอ้โหพันหญ้าอยู่เลยครับ ผักกระชูดครับ เป็นสระผักกระชูดครับ มีตัวครับมีตัว เดี๋ยวยากหน่อยครับ ตัวดีครับตัวดี นี่ครับพันอยู่เลยครับผม ตัวสวยครับ โอ้มันหมานครับผม นี่ครับ ตัวสวยเลยครับผม อู้ครั้งแรกครับที่ได้ปลาไหลครับ เขาบิดอยู่ครับนี่ครับ ครับผมนี่ครับตัวสวยๆครับ อู้มันมานครับผม คันเดียวก็เสียวได้ครับนี่ครับ พอแกงแล้วครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ